เทรลเลอร์ตู้เย็นคันนี้ลงสินค้าเสร็จแล้วครับผม กำลังจะเดินทางออกครับผมออกจากห้องเย็น อันนี้ก็เป็นรถระดับครูอาจารย์เลยครับผมเจ้าคุณปู่ ผมเคยฝึกจากรถ ยี่ห้อนี้มานะครับ ยูดีรุ่นเก่าครับ เสร็จแล้วครับไปแล้ว อ้าวฝาเปิดฝาฝาเปิด
เพราะแกระแวงว่าเราเข้าไปแล้ว
ไปแล้วครับขึ้นช่างครับผม แกรู้ไหมนะว่าฝาตู้แกเปิดข้างนึงอ่ะ อ้าข้างนึงอ่ะ เทียบน้ำหนักครับผม
อันนี้ก็ถอยไปอีก ถอยมานอนแล้วเนี่ยคันเนี้ย
ไหน
เนี่ยคันนี้ถอยมานอน
เขาแกนอนประจำไหมหัวโว่ใช่ป่ะ
เออ ใช่
หัวโว่ป่ะ
ใช่
แกถอยมานอนประจำ
เสียดายตังค์แทนพี่เหลาเลยเราไปหา
โอ้ยไอ้เกียวไอ้เกียวบอก แกอยากรู้ไหมว่าไอ้เกียวว่า
โบกเลยยาวเลยยาวเลย
ถามมาเห็นนอน จะบอกว่าไอ้เกียวถามว่าแกรู้ไหมว่าเสียอะไรแกถามว่า
อย่ามาอย่ามาคันนี้จอดนอนครับผมรอพรุ่งนี้เช้า ลงสินค้าเสร็จแล้ว รอพรุ่งนี้เช้าครับผม คืนนี้ก็น่าจะนอนที่ห้องเย็นครับคันนี้
คนนึงตายคนนึงช่วย
เทรลเลอร์ตู้เย็น ตามด้วยสิบล้อตู้เย็นครับสิบล้อตู้เย็นก็ลงสินค้าเสร็จเหมือนกัน
จานระวังก็ถอยนะ นี่ก็เสียรถไปแล้ว เยอะไปแล้ว
ยังไงยังไงเอายังไงลูกพี่เอา ไปเดินหน้าออกไปเลย เออจะสงักสงักสงักจะจะงักกัน ไป ไปเลยเออ วู้เกะกะกันอยู่ได้ สิบล้อตู้เย็นชาทานโลจิสติกครับผม เดินหน้ามาแล้วครับ ถอยหลังลงสินค้าครับผม ถอยหลังเข้าช่องลงสินค้าครับ ยาวเลยลูกเพ่ยาวเลย ถอยยาวถอยยาว ยาวไปยาวไป สวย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  ทีเดียวเข้าช่องเลย ถอยแบบทีเดียวม้วนทีเดียวเข้าช่องไปเลย นั่นแหละเดินหน้านิดนึง เดินหน้ามาเดินหน้ามา พอแล้วเหรอ เอาไปนาด ไปเดินหน้าหน่อยอ่ะ พอแล้ว ส่วนคันนี้ครับขึ้นสินค้าเสร็จครับผม คันนี้เป็นสินค้าเบิกกลับครับ ขึ้นสินค้าเสร็จแล้วปิดตู้แล้วครับ ชาทานเบอร์สามสิบห้า รถตู้เย็นสินค้าแช่แข็งครับผม อุณหภูมิในตู้ลบสิบแปดองศาครับถึงยี่สิบองศาครับผม มาดูครับเปิดตู้แล้วครับผม ดูความเย็นครับ อุณหภูมิในตู้ลบสิบแปดถึงยี่สิบองศาแล้วครับ ยอดแล้วครับโอ้โห ของเขาดีจริงๆ ถอยยาวถอยยาวลูกเพ่ถอยยาวเลย ถอยยาวถอยยาว ถอยมาถอยมาถอยมา ถอยไปเลย อีกอีก อีก อีก อีกหน่อยอีกหน่อย โอเค เข้าช่องเรียบร้อยครับผม รอตู้เย็น ชาทานเบอร์ยี่สิบแปด ไปไหนครับเนี่ยชาทานเบอร์ยี่สิบแปดไปไหนครับเนี่ย เข้าช่องไหนครับเนี่ย ไม่ทราบว่าเข้าช่องไหนครับมันเป็นช่วงเวลาเขาเลือกลงสินค้าพอดีครับผม ช่วงรอบหนึ่งทุ่มครับผม ยาวไปยาวไป อันนี้รอเข้าช่องหนึ่งครับผม รอเข้าช่องหนึ่งต่อจากเบอร์สามสิบห้าครับ เดี๋ยวคันนี้เดินหน้าออกครับผม อันนี้โหลดเสร็จแล้วครับเบิกสินค้ากลับครับผม เบอร์สามห้าออกก็ต่อด้วยเบอร์สามสิบแปดครับ ชาทานโลจิสติก รถตู้เย็นอุณหภูมิติดลบสิบแปดองศา ยาวเลยลูกพี่ไปเดินทางปลอดภัยครับผม เหยียบร้อยแปดอย่าให้ใครแซง ตามมาเลยครับตามมาเลย เบอร์ยี่สิบแปดตามครับเบอร์ยี่สิบแปด นั่นแหละครับเดินหน้าไปเดินหน้าไป เดินหน้าไปเลยเดินหน้าไปสวย ถอยหลังเลยพี่ ถอยหลังยาวไป ยาวอีกยาวอีก ทีเดียวเขาช่องเลยเอาทีเดียวเลย หมุนเดียวจบหมุนเดียวจบ ยาวไปยาวไป หมุนเดียวจบหมุนเดียวจบหมุนเดียวจบเลย อีกอีกอีก ไม่จบครับผมต้องเดินหน้าอีกรอบหนึ่ง ต้องเดินหน้าอีกรอบหนึ่งครับ ดูไฟรถก็รู้ครับว่าสวยไม่สวยครับผม ไฟรถหวานแหววแหววหวาน ยาวแดงยาวไปเลย ยาวเลยแดงยาวไปเลย โอเค เรียบร้อยครับถอยช่องเรียบร้อยแล้วขึ้นสินค้าได้เลย โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมเช่นเคยครับสวัสดีครับสำหรับสิบล้อตู้เย็นครับผม